แอวนี่บ่
ป้ามันกินข้าว
เนี่ยเออ
เบิ่งมาชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งสุดยอดเลย เออ
อืม
ความแสบเนาะ
จังสีความแสบ ตัวน้องไปหมักตัว มันคมๆเหมือนทุกคนแต่ว่าไม่ใส่เพียเพราะว่า
บี้บี้บี้
บี้ปะ เพราะว่าน้องเบลบอกกินคมบ่หมัก
อ้าวเสร็จแล้วแค่นี้แหละจบ
ป๊าด
อันนี้ก็คือผัก กินกับ แค่นี้ ผักเราก็มี
ไปกินใส่บัดนี้ เดี๋ยวมีมันกินนะไปหันเขาว่า
จากแล้วว่าไปกินผุ่นก็กินผุ่นตัว เก็บเนื้อก่อนพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปเอาเนื้อแห้งก่อน
อืม สุดยอด
ไปนอนมูมาสิเอาไปสิแตกบ่ได้กินซ้ำ
แซ่บอีหลี บ่ได้แซ่บเน้นๆเด้อ นี่เขาเอิ้นว่ามักถั่วทุกคน นี่ผักบงกะมีนี่ ขั้นตอนใดนี่
เอาเขาตอนหั่นเนื้อเด้
นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเนาะทุกคน
อืม
เราต้องมาหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น
บ่
น้อยๆน้อยๆน้อยๆเอาแต่เนื้อบ่
เอาแต่เนื้อได้บ่ได้เอานิ้วได้ อืม
เอานิ้วนำเป็นหยังวะ
โอ้ย
บ่ไหว เราสิเอาเนื้อขั้นตอนที่หนึ่งเป็นซอยเนื้อเด้อทุกคนเด้อ นี่มะกอก อยู่บ้านนี่ค่อย
ความหลากก่อน
อยู่บ้านนี่บ่ได้กินไดมานี่อันพอพอซื้อกินทุกคน มักอันนี้คือกัน มันบ่มี อยู่บ้านเขาบ่ได้เคยกินซ้ำอยู่นี่ได้กินหมดมันหยังกะ มีมาม่าหยังก็ได้กินหมดแจ่วก็ได้กิน
กินข้าวเหนียงไข่เด้
เออกินข้าวเหนียวไข่ก็ได้กินอยู่บ้านบ่ได้กินเลยพี่น้อง อยู่นี่อันได้กินเบิด ซอย ซอยยาวไปยาวไป เดี๋ยวสิพามาทัวร์เนาะทุกคนมีคนถามว่า สวนหลังบ้านมีซังแหน่ นี่ มันก็ครบจบอยู่วันนี้แล้วผักพี่น้อง
ต้นมะพริกดกอันนี้คือบ่ให้เขาระเบิด
นี่ผักอันผักเสียนเนาะทุกคน ปลูกไว้เพื่อ เอาไปเฮ็ดส้มผักเสียนกินแซ่บ แต่น้องเบลบ่ได้กินดอกน้องเบลบ่กินผักเสียน นี่ผักบัวธรรมดา ป๊าดบักพริก บักพริกก็บ่ได้ซื้อเด้อทุกคนเด้อนี่ มีเองตลอด ปลูกเองอยู่ในไสกัน นี่ มาทั่วสวนหลังบ้านมือหนึ่ง ต้นมะขาม มะอุง นี่ บักดกๆมัน นี่ ป๊าด นี่ทุกคน มาอีสร้างแหละอันนี้ มักแตงทุกคน มักแตงต้นนี้นะที่มันมีกบมาบวบนำมันตายแล้วทุกคนมันหมดอายุไขแล้วเราก็รื้อแล้วก็สิปลูกใหม่นี่ปลูกใหม่ละ แล้วก็มักถั่วป๊าด โอ้ นี่ นี่เขาเอิ้นว่ามักถั่วทุกคน นี่ผักบงก็มีนี่ นี่ นี่เป็นปลาผักบงเด้อทุกคน อันนี้กัน สวนผักเสียน พุ่น มีหอดอันนั้นนี่ มะเขือ มีอันนี้ ชีแหนงตัวนี้ ชีแหนงสูตรพิเศษชีแหง ป๊าดมันสะอ่อน ไปเบิ่งมักถั่ว อยู่กรุงแม่ทุกคนอยู่กรุงเทพก็ยังได้ปลูกผักกันเองทุกคนเอ้ยนี่ สวน เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งละเอียดกว่านี้แล้วก็สิมาโหดผักโหดผักให้เบิ่งเด้อทุกคน เพราะว่าน้องเวลโหดทุกเช้าทุกแลง นี่คนมาจากอัน ประเทศนอก เอ้ย ไอเฮียน ปีขึ้นแล้วเลย
โอ้ย
ขอไปแป๊บหนึ่งนี่
บอกแล้วมันยากอิหยัง
แล้วบ่ได้เบิ่งสูตรซ้ำ อืม ตัวนี้ตัวสุกปะนี่
อืม
มันคือแดงอองตองแท้
ว้าย
ป๊าดไปตากินอะไรทุกคนเอ้ย
ของแท้เลยเนาะ ตัวนี้โหยหนาเนาะข้าวคั่ว
ยังนี่ ข้าวคั่วห้วยนายก็มี
เออให้มันหอม
โอ้จังสีตรงเนาะ หัวยิงหัวยองมาทุกคน ไปเตะต่อมา มาทางนี้แล้วแล้ว ก็ท่านไหนทองเลยทายยังแล้วแล้ว ว่าสิพาอัน ว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งสูตรเด็ดสูตรดัง แล้วบ่เฮ็ดแล้วปะ เบิ่งแม่ไปเก็บผักอย่างอันนั้นทุกคน ใส่
นี่ดิ
ผักมะกอกจะก็มีอีก
โอ้ย มีแล้วเนาะปลูกเด้
ป๊าด
ผักกอกบ้านเฮาเด้อพี่น้องมักทั่วเฮาได้พ่อเก็บทั้งหมด
เออมักทั่วเฮามันใหญ่เติบ
บ่ทันได้พ่อเก็บบ่ ยังเนาะ
เก็บ สองอัน
ยัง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  โอ้ยเหี่ยวเบิดแล้วเบลนี่ก็บ่ได้มาหดหนามมันลูกเอ้ย
มื้ออื่นสิหด
ตายตายตายแฮ่
คอยกระหดคู่มือ
สีนบ่ทันได้ตากเอ้ยบ่ทันได้เก็บ
โอ้ผักเสียนทุกคนนี่ดอกเสียน นี่ สวยงาม แม่ต้องต้องสิกินใส่ไหม
แล้วกินปุ่นบ่ สิไปนั่งอยู่ในหมองใดวะ
โอ้ยหอมเลย
มีหมองนั่งอยู่บ่ได้
ขอว่าบ่มี ตักใส่จานทุกคนแบบนี้ซิมเบิง
ป้า เออ
เบิ้งมาซิมเบิง
ชิมเบิ่งสุดยอดเลย เออ
อืม
ความแสบเนาะ
เรื่องสีความแสบ ตอนน้องไปหมักตัว มันคมๆเหมือนทุกคนแต่ว่ามันใส่เพียเพราะว่า
บี้บี้บี้
บี้ปะ เพราะว่าน้องเบลบอกกินคมบ่หมัก
อ้าวเสร็จแล้วแค่นี้แหละจบ
ป๊าด
อันนี้ก็คือผัก กินกับ แค่นี้ ผักเราก็มี
ไปกินใส่บัด เดี๋ยวมีมันกินนะไปหันเขาว่า
จากแล้วว่าไปกินผุนก็กินผุนตัว เก็บเนื้อก่อนพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปเอาเนื้อแห้งก่อน
สุดยอด
น้องมูมาสิเอาไปสิแตกไปกินกัน
แซ่บอีหลี บริแซ่บอีหลีเน้นเด้อ มาแล้วมาแล้วทุกคน ตุ๊ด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 
รักษาเอานะใส่บัวระบา
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอ้ยน้ำมันใหญ่
คนอัน
โอ้ตายโหลดไปเขากล่องแฮะ
คนอันต่างประเทศทุกคนนี่
กัมพูชา
กัมพูชากัมพูชา
มามาจอของฉันเลย
อืมยังบ่แล้วทางนี้ ยังได้ชิมนะบ่นี่
อันนี้เครื่องใน
เบิ่งชิมก่อนทุกคน
วางวางเลยก็วาง
ชิมก่อนเด้อ อืม
อันนี้ลาบดิบนะคะ มีใบมะกอก
ลาบดิบอีสาน
นี่มาเบิ่งสูตรตัวนี้ก็ได้นี่
ตามคนที่เลยหาเดือนก่อนจังเฮผ้าคอยอยู่วันนี้
อืม
ใช่แล้วแม่
จักจักผ้า
สอง
สองผ้าทุกคน
เบียร์เบียร์
แห่ใช่ผิด
หาเดือนพอดีหมูเมื่อหมด
ค่อยหาเดือนเลย
อากิดว่าหนูแพ้
หาเดือนนี่เลย
แม่ยังหนูแค่
ก่อนมาอยู่นี่ปี
หนูบ่อยากบ่กิน
สองสามสองสองไป
ก่อนมาอยู่ในปี
มันดินน้ำหมูดิ
แม่พวกอันนั้นบ่กินข้าว
เออไหวเขาเล่าเราไปจันยา
ถ้าเราอิ่มแล้วค่ะ
บ่หย่าจะนายเมื่อ
มาเลยคนมาผู้เดียวคนขับรถลงเพชร
อาสในไส้มันกินนี่
อันเด้เขาล่าง
นี่ทุกคนมันกิน นี่แหละมันกินนี่ นี่ ใส่มันโหลด เบิ้งกินข้าว
ก่อนบัด
เอาเบิ้งหัน สิ
แต่ยายอันนั้น ที่หาเซิร์ชเปิดเน็ต ยายเซนเปิด
อย่าไปเบลอย่าไปเบล
ว่ากินบ่ได้
อร่อยมาก
ไปเว้ยเจ้า
เอ้า
น้ำแข็งเขา
ยับใหญ่เขากัน
นี่ก็มีแต่แบกเลยนี่ได้วะ
นั่งนี่เลยบัดนี้
จักเดนางในใด
บ่จะยับประหันเบล
บ่เบิกเออนั่งเออเบิกเนาะ
นี่นะใส่แม่สร้างกระถา
นั่งนี่ก็นั่งนี่แหละ
ผมไปนั่งนะ เดี๋ยวสิรถนะ
ยองหยอกับยองหยอเลยบัด
ปีเขาอันนี้
อืมจึงก็มันเบิด
ได้ของ
ใช้แต่พวกอันนั้นดิ
เอาเลยบ่ย่าเมื่อฉันอยากกินข้าวบ่มีหยังเด้อ
บ่จงไว้เขา
ลองเอาเขาเมื่อครัวบ่ย่าให้
เออกระถือไว้
โอ้มาพี่แม่สิปาดอันนี้
ตัวนี้ยัง
เอามาทางนั้นมั้งเอามาทางนั้น
แก้วบ่มีบ่นี่
บ่วุ่นวายนางนี่ดิเอาออกเกิบเก้อฮะเอาขยันฮะ
แม่แม่
ยันเลยนะ คนแก่เท่า
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวแบบอัน กินข้าวแบบบาน
นั่งนะพุทธนั่งเกิบนะ
มันบอกว่ามันอ่อนยุ่ง ค่ะกิน
ๆอืม ใส่ก็เลยเท่านั้น
ตายดับตายว่า
นี่
ทางคือพวมลงเพียงตี
อ่า
ไผ
หลอกค่ายอัน
เปิดกล้องมันจะจะตายแล้ว
หลอกค่าย
เออ
หลอกค่ายใหม่ให้
ฮะว่าฮะ
บะเสิร์ต
หักคุณยุ
อืม
เจิด
กู
อ่า
กินข้าวแบบนี้
บ่ยอมปากใหม่อยู่
เบิ่งทานังนี่
บ่เห็นกัน
บ่เขากันนะ
จักคือกันจักบอก
อืม
ยังเฮ็ดกินยังเฮ็ดกินอีพี่มันต่อ
อืม
มันแจ้งเด็กกระดอกกองเบล
เออ
อืมเอายกให้เบิ่งเห็นอยู่บ่ล่ะ
ไพ่เด้ทางนั้นเด้
มัน
มามาลูกกินผ่าเมื่อ ให้อู
มาแม่มาแม่
เมื่อเจ้าสิกินได้ยังเอ้ย
คนหิวแล้วเผลอสนใจพวกเนาะ
เอาคือเรื่องมึง
คนในครัวสั่งแล้ว
งั้น
คนเขาก็ต้องรีบไป
น้ำเย็นลงน้ำเย็นย่างไปทางพุ่นนะ
มันไม่นะกลับไปหา
เย็นของแฟน
ตามเนี่ยมันแบบ
น้ำบางน้ำเย็นมาในมันโตค่ะ
ชิ้นนี้มันชื่อปลาที่มันบอก
อืม
ผมไม่แม่
แม่
รับไปได้เหรอ
หาขวด
รับไปชื่อมันรับไป
มึงตามหลอยกลัวมันคอย
ชิ้นอะไร
มันจือมันยอมมันเยมบอก มาลูกมากินมากันกูไปยังครับลุงแบะมันบ้า
จะกิน
ไม่ดีจะชุบค่ะ
ไปแม่จะชอบเลยไปหลบปะ
พี่มาตั้งแต่ ไปห้าหนามเดียวนั่นน่ะ
มีดอก
นู่น
ไปหมดทุกทาง
เอ้ยมา
ตรงตรงตรง
โอ้จะโทรศัพท์จะจบให้โทรศัพท์มันไปเอง
ไอโฟนสิบแปดได้เลย เป็นจะย่องอยู่แล้วกูชูเทศนะเออ
ได้ของคอยดิ เจ้าอีโพดเจ้าสิบแปดเอง เจ้าหา
คือว่ามันกำลังออกหอดสิบเจ็ดนี่
โทรไปโทรมารับเลยเด้อ
เอาแค่สิบเจ็ดเองปะติ พวกคอยผลิตออกมานะเป็นว่าเจ้าหา
เศร้าเหียนะจะเบิ้ง หนาคือไปวะ ลูกไผ่เจ้า
นะคนแต่ว่าน่ะ
ลูกไผ่
บาดน้ำแข็งน้ำค่ากับพอมันมืดเลย
เป็นหยัง
อิ่มเลย
จกเขาแล้ว
มันดื้อ
พอมันเอามีปาดมันเบา
เด็กแบบเขา
บอกไปเลยไอ้เหียนนี่
ก็เข้าห้อนแล้วเหนียว
เที่ยง
แตก
เขาบ่มีแก๊ส
เที่ยง
แล้วนึงมาเขาไว้พี่เจ๋เอาแก๊สมาหากันเลยนึงยายนั่นก็สิเมื่อมือหื้อก็ยกค่อยหมดกอแก๊ส
ผู้ที่ซองเต้าเลย
กองดำปีๆอยู่
เอา
ว่าเป็นไอโฟนสิบหกดีกว่า
ผู้ที่ได้ช่อง
เสื้อคนนี้
ภาษาจะติดกันกับบ้าน
ช่องพังกัน
ซื้อไอโฟนสิบหกอ่านโฟนนี่มันคือสิบหลอด
พ่อกับซองทางไปที่อยู่บ้านลงห่างนั่นไง
เออพักไงเลย
พ่อกับซองทาง
แล้วป่าถึงเมื่อเรายกให้เลย
เข้ามาส่งของว่ะ
แพงนะ
จะเป็นพัสดุ
เท่าไหร่ไป
ไปอำนาจ
แอลนี่บ่
ปลามันกินข้าว
แม่มันสิบห้ากิโล
อันไหนมาเบิ่ง
แม่ขโมยอะไรกันมา
ห้าโล
ห้าโลนะ
เบลไม่ใช่ละคนไหนเบล
คนน้อยพูน
ไปเติมที่รับได้ไปเติม
ซื้อร้อย
เอิง
กินแล้วแล้วทุกคน สิแล้วลาพาจากเด้อทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปไหนพี่น้ำบาย